โอเคไป เหมือนเดิม ความเร็วเสริมนิดหน่อย ดูทัก โอเค เออ เลวมึงชัดกันใช่ไหมเนี่ย เลว ร้านนี้เราจะสอนสานต่องานพี่มนุนเกะ โดยการ ไปเหมือนเดิมที่พี่มนุนเกะเคยทำ แอบที่หลังเสาเทียม โอเคดู เอาออกมาทำไมอ่ะ เราว่าทำทางให้เสร็จดีกว่าโอ้โห ออกมาตลอดเลย เอ๊ะกดปุ่มทำไมอ่ะ กดปุ่มทำไมวัด วัด คลิป อ่าสคริปต์ดิ คลิป อืม ไม่มีข้อสงสัยนะไม่มีใครได้ออกไปในสคริปต์ครับ โอเคไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมดไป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  ทิ้งขยะสักหน่อย ไป ไปมึงจะกดปุ่มทำไม ไอ้ ไม่ โอเค สานต่องานที่มันเกะ มุดท่อขึ้นมาเรียบร้อย ผม มีคนมา อ้าเดี๋ยว เอ้ย เอ้ยไม่ โอ้ เลว เอ้า โถ่เอ้ย บัก เหมือนเดิม สานต่อภารกิจ ทักเธออะไรไม่ทำแล้ว วันนี้มาหาฆาตกร ฮึ มีทางนี้อยู่ ไม่อยู่ เรียกความเชื่อมั่นจากเพื่อน ว่าเราโนอีดินมอสเตอร์ เค อุ้ย ไอ้โปร ไม่ โชคผมน้อย ไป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  สานต่อภารกิจของพี่ของพี่ Thank for watching ใครรู้จักก็น่าจะรู้จักละ ไป ไปกัน
ในวันที่ฝนตกลง
แอบแอบตัดต่อ สีน้ำเงินมา โอ้ยไม่ไหวแล้วไปดีกว่า แต่ก็มีทักอยู่นะ ชัดเจน โอ้โห ตายสามเลยเหรอ Purple Purple สีม่วง เดี๋ยวไปตัดช่วง อูดสีม่วงสองคน เย่ แค่นี้ก่อนนะครับ